สวัสดีค่ะแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้าเพชรซี่จะพามาทำไก่ต้มน้ำปลานะคะนี่ค่ะเป็นแบบน่องไก่นะคะ วันนี้ไม่ใช่ไก่ทั้งตัวนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็บ้างนิดหน่อยนะคะ เพื่อเครื่องจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อนั่นเองนะคะ ขั้นตอนแรกของวันนี้นะคะ ก็จะมาแบบนี้เลยนะคะ ก็ต้มน้ำร้อนนะคะ ก็น้ำร้อนเรานี่ค่ะมาลวกหนังไก่หน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปทำเห็นไหมคะเขาก็จะหดเข้านะคะ เพื่อให้หนังไก่เขาไม่ย้วยนะคะเห็นค่ะ ให้หนังไก่เขา reset ก่อนค่ะ นี่เห็นไหมคะ เอาน้ำที่เราต้มนะคะร้อนๆจัดเลยนะคะเนี่ยมาลวกอย่างนี้นะคะ ลวกแล้วป้าซี่ก็จะแช่ทิ้งไว้ก่อนนะคะนี่เราก็ไปทำส่วนอื่นต่อนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ ก็นี่ค่ะตะไคร้บุบนะคะเอามาเรียงไว้ก้นหม้อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยขิงค่ะ บุบนะคะ แล้วก็หั่นชิ้นตะไคร้นี่ก็บุบก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยรากผักชีค่ะ กระเทียมบุบค่ะ นี่ค่ะ วางไว้ก้นหม้อแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาไก่ที่เรา ลวกหนังไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะลวกน้ำร้อนนะคะ มาวางไว้ในหม้อเลยค่ะ ที่เราจะทำการต้มนะคะ จากนั้นนะคะก็นี่ค่ะป้าซี่ก็จะใส่พริกไทยดำบุบนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาค่ะ ประมาณ 8-9 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ 4-5 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำสะอาดค่ะ ให้ท่วมไก่ไปเลยนะคะ บางคนก็ใส่ซุปก้อนนะคะ ซุปไก่ก้อนหรือว่าหมูก้อนก็ได้นะคะ ทีนี้ก็ นี่ค่ะใช้ไฟแรงเลยนะคะ เราจะใช้ไฟแรงก่อนเลยนะคะ จนกว่าน้ำจะเดือด พอน้ำเดือดแล้วเราค่อยหรี่เป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปนะคะ ประมาณ 40-50 นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าไก่จะนุ่มตามชอบนะคะ
ก็พอดีพอดีเลยนะคะ รสชาตินี่ค่ะ ถ้าอย่างนี้นะคะ ไก่ได้ที่แล้วนะคะ นี่ก็จะสับ เสิร์ฟนะคะ น้ำซุปนี่ก็ใส่มะม่าใส่เส้นได้เลยนะคะ ก็จะกินกับน้ำจิ้มซี food ค่ะ นี่นะคะน้ำจิ้มซี food ก็จะมีนะคะพริกกระเทียมรากผักชีนะคะป้าเพชรซี่ก็จะปั่นเอานะคะปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ Yes
Mm, it's good.
เป็นไง อร่อยไหม
It's good. Yeah, it's good.
โอเคค่ะ มาชิมกันนะคะ เมื่อกี้ก็ชิมไปแล้วค่ะ โอเค ไปซีก็นั่นแหละค่ะ ทีมงานเขาก็ยังกินกันอยู่ก็เลยแบบยุ่งมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นอยู่เนาะเดี๋ยวเราสองคนก่อนญาติกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ <laughs> โอเคคิดหิวข้าวค่ะพอซีดูแลทางนู้นกับกงกับแก้มให้เขา จะกินกับข้าวเหนียวค่ะ กินกับข้าวสวย กินได้แบบสองอย่างเลยนะคะ ไก่ต้มน้ำปลานี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากลุงคิดลอง จิ้มซีฟู้ด ยุ่ยดีมากเลยค่ะ แฟนทางบ้าน พอดีต้มเกิน 40-45 นาทีค่ะ ยุ่ยจนแบบ กระดูกไก่หลุดออกมาจากเนื้อเลยอะ สองน่อง
Mm-hmm. This is good. I smell something. Ginger.
อือฮึ
Mm-hmm. A lot.
มี ขิง
It's good.
ลุงคิดบอกได้กลิ่นเหมือนขิงเลย หมูแดดเดียว น้ำอร่อยมาก ต้องตัดน้ำตาลหน่อยนะคะ ไก่ต้มน้ำปลาโอ้วันนี้หลายอย่างเลย ทั้ง ทำตรงนั้นแล้วก็ ไถ นากลบค่ะ แต่เผ็ด นะ
It's too spicy.
เป็นไง รสชาติ
Good, very good.
ซุปมีอีกนะ
Mm-hmm. And this?
หมูแดดเดียวทายสิ
หมูแดดเดียว
อือฮึ
You try a little bit. Mm.
เราลองนั่นหมูแดดเดียวค่ะ
Mm.
อร่อยอยู่เนาะ
Good. No.
โอเค
Mm.
อาจจะมีโปรค่ะ
Mm. ไม่แข็ง หมูแดดเดียว
อืม
It's good.
อืม
Mm.
อือฮึ
Mm, it's good.
ยุ่ยดีมากเลยเนาะ
Ah.
แบบ very soft แบบไก่
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
แม่ปอซี่ก็นั่งชิวๆอยู่กับทีมงานเขาอะลองทำดูนะคะ กินได้หลายคนเลยค่ะ จะทำไก่เป็นตัวก็ได้นะคะ เป็นแบบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อุ้ยที่ยุโรปเนาะ why snow a lot แม่ลุงคริสถ่าย snow มาให้ดูอะค่ะหิมะ
Mm.
ตกที่ซูริกอะ
It's nice.
อืม
Nothing wrong with that.
อืม
I remember 30 years, 40 years ago when we kids, every winter like that.
อืม
Hmm. Hmm.
I not sure เดี๋ยว later จะไปเช็ค light ไรอยู่ป่อม say how นะ
Solar.
Solar why you open already or them open automatic
I have to check.
เออ
I have a remote.
ต้อง use remote ด้วยเหรอ why ไม่ open automatic
Oops. I have to open automatic.
อืม
But maybe you have to click one time.
อืม I think them have บันได If them make automatic my เพื่อน them have บันได
Mm-hmm.
เพราะเขายังดื่มยังอะไรกันอยู่ค่ะ เพราะว่าโซล่าของลุงคริสติดโซล่านะคะ ทีเนี้ยมันต้อง reset
Hmm.
ต้องให้เป็น automatic when dark ก็ให้ them open อย่างเงี้ย
Yeah, I have to open when dark. I go check later.
อืม
Mm-hmm.
You can eat too.
Not sure.
<laughs> Eat what you can.
Mm-hmm.
อุ้ยไฟไม่ออกค่ะแฟนทางบ้าน
เห็นเพื่อนเห็นไหมล่ะเพื่อน
นี่ค่ะทีมว่า enjoy ค่ะ
เปิดได้นะไฟน่ะ
เปิดไม่ต้องเปิดมันไม่ออกอ่ะปก ฮะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวป้าไปซี่ต้องส่องไฟให้คุณคิดก่อนฮะ มันไม่ work มันต้องขึ้นไปเปิดเองไง
งานเห็นบ่
เอ
โอเคไหมเพื่อน
อ เออเปิดอัตโนมัติไปเลยเพื่อน
มีระบบกดนี่ไงแดงๆนี่เปิดปิดได้
ใส่ถ่านยัง
อ่ะลองไปลองตรงนู้นสิคริส
อัตโนมัติอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
auto
Auto, okay.
บ่ถามเราใส่
โอเค
ถ่านไป
We observe now.
เออตอนนี้เปิดอัตโนมัติไปเลย ไปลองรีโมทตรงนู้นสิเพื่อนเออโอเคเออเราก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่นั่นวะก็เลยเดินมาดูกับคิดทำไมโซล่าฉันมันมืดจัง
โซล่า
โซล่าหรือว่าดอลลาร์วะเนี่ย
โซล่าเบนซิน
ไม่มืดจัง
นาย
เออ เออมันต้องอย่างนี้หน่อยเออ
สันตัว
เอองี้หน่อยแกเพื่อนเดี๋ยวเออขอบคุณมากเอออ่ะอุ้ย
เห็นไหม
ไม่มันสว่างอ้าว
มันพอจะเปิดแม่
อ๋ออุ้ยขอบคุณค่ะลูก เออดีว่ะเอออย่างนี้หน่อย จ้า
ถ้าทำเป็นอัตโนมัติมันจะมีระบบของมันอ่ะไอ้คิด
make เป็นอัตโนมัติเลยคริส
อัตโนมัติ ตั้งอัตโนมัติเลยแล้วก็
อ้าว
นี่แค่ไฟมันยังไม่พอ
บ่แม่ถ้ามีคนย่างกายมันสิแจ้ง
อ๋อ
ถ้าบ่มีมันสิรีลง
ตัด
อ๋อ when you people near
มันมีลูกเล่นของเขาอยู่มันมีลูกเล่นของเขาอยู่
near มันจะ เออ
ยังอันนี้
ไม่มันมีระบบเซ็นเซอร์
อ่ะเดินหนี
เซ็นเซอร์บ่ทันถูก
มี sensor, yeah?
Yeah มี
นั่นน่ะ
มี
เซนเซอร์
รีโมทตัวทำเลยคิด
เซ็นเซอร์ครับ ถ้าโดนเซ็นเซอร์มันไฟมันจะสว่าง
รีโมทอ่ะอยู่ไป learn first
ตั้ง เอา
Yeah.
ไป learn
เราก็ไม่
Yeah, I don't know if the remote works.
รู้หรอกภาษา
เอ
อังกฤษต้องดูนั่นน่ะเขามีระบบลูกเล่น
อ เออฉันก็ว่าอยู่ทำไมโซล่า
มันมีลูกเล่นของมันอยู่
ฉันถึงเดินลงมาโซล่าอีหยังวะบอกเพื่อนฉันไปติดโซล่าคือเมื่อ
ปานว่าไปมั่งนอกมั่งหน้า
<laughs> ฉันละงงกับโซล่าเฮ้ยดอลลาร์มาแล้วล่ะเลิก เออดอลลาร์
เท่านั้น
แม่ขอสัก100 ดอลได้ไหมเลิก
ออก
เออ
ครับผม
เอออย่างนี้ดีหน่อยแม่มีไฟเออ
เวลาจะไปเปิดเครื่องเสียงอยู่เลย
เดี๋ยวจะเปิดตรง middle อีกเอออย่างนี้หน่อยค่อยดูดูโอหน่อย
มันถึงโกอินเตอร์หน่อย
เออ เออ